นี่คือทลาลิม ชาวนาวีเผ่าลมที่ใช้ชีวิตอยู่บนท้องฟ้า พวกเขาเป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่อาศัยอยู่บนท้องฟ้าเป็นหลักครับ แถมยังสามารถอาศัยอยู่ร่วมกับสัตว์บนท้องฟ้าได้อย่างเป็นมิตร และมีผู้นำเผ่าชื่อว่าเพลัก โดยพวกเขาจะเดินทางด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์สองชนิดที่บินได้ ซึ่งตัวแรกมีชื่อว่าวินเร เป็นสิ่งมีชีวิตหน้าตาคล้ายหมึกผสมกับปลากระเบน โดยมันจะคอยทำหน้าที่ควบคุมทิศทางของเรือเหาะ ส่วนอีกตัวมีชื่อว่าเมดูซ่าครับ เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายกับแมงกะพรุนยักษ์ โดยส่วนหัวที่เหมือนกับลูกโป่งยักษ์ของมัน ถูกอัดแน่นไปด้วยก๊าซจำนวนมากทำให้มันสามารถลอยบนท้องฟ้าได้ ซึ่งเจ้าสัตว์ประหลาดทั้งสองชนิดนี้เจมส์คาเมรอนแกเคยวาดภาพ concept art เอาไว้ตั้งแต่ช่วงยุค 70 แล้วละครับ สมัยตอนที่แกทำโปรเจกต์เรื่องซีโนเจเนซิสและสุดท้ายมันก็ถูกหยิบกลับมาใช้ในอวตาร 3 โดยชาวนาวีเผ่าลมถูกรู้จักในฐานะของพ่อค้าที่ออกเดินทางไปทั่วดาวแพนดอร่า คาเมรอนเปรียบเทียบพวกเขาเป็นเหมือนคาราวานอูฐบนเส้นทางสายไหมครับ โดยพวกเขาชอบการเต้นรำและเฉลิมฉลอง แถมมักชอบเอาเครื่องเทศและสิ่งของต่างๆ มาแลกเปลี่ยนกับอาหารของเผ่าอื่นๆ ซึ่งถึงแม้เผ่าลมจะเป็นมิตรมากๆ แต่ทว่าพวกเขาก็มักเป็นเป้าโจมตีของชาวนาวีเผ่าไฟที่เป็นสายโจรสลัด นั่นจึงทำให้เผ่าลมน่าจะมีส่วนสำคัญในสงครามของหนังภาคที่ 3 ซึ่งหนังระดับอวตารที่มีฉากสงครามสุด epic ต้องดูบนจอยักษ์กับระบบ 3D ที่ดีที่สุด อย่าง IMAX 3D High Frame Rate เท่านั้น ที่มาพร้อมฉากต่อสู้ที่ลื่นไหลสบายตาทุกการ movement สีสันจัดจ้านทุกเฉด แถมมีระบบเสียงรอบทิศที่ดังกระหึ่มสะใจ เราจะได้ฟังเสียงลาวาปะทุ และสัตว์พาหนะทุกตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ได้ชมภาพแบบเต็มตาทะลุจอทั้งเรื่องเหมือนหลุดเข้าไปในดาวแพนดอร่า ฉะนั้นห้ามพลาดกับอวตาร Fire and Ash 17 ธันวาคมนี้ในโรง IMAX Major